ครับผม
เป็นไง โอ้ เยี่ยมเนาะ โอ้3แรง3นิ้ว
ทำนาได้เลยดีครับ
ทำนาได้นะครับนี่น้ำไหลชั่วโมงละ1,000 ลิตรนี่ครับราคา 8,900 เนี่ยต้นทุนต่ำๆแล้วก็มีน้ำบาดาลไม่ใช้
โจได
นี่ DC brushless นี่ครับตัวซัมเมอร์ นี่คือน้ำออกครับ อัตราการดูดอัตราการไหลของน้ำเนี่ย12,000 ลิตรต่อชั่วโมงสเปค 33.5 แผงโซล่าเซลล์นี่4แผง
นี้ก็ทำ
อันนี้คือน้ำไหลเนี่ยตอนนี้เวลาประมาณบ่ายโมงน้ำไหลเนี่ยชั่วโมงละ 13,000 แรงเนาะ
3,000 ลิตร
อันนี้ตัวนี้จะเป็นระบบตัดน้ำแห้งอัตโนมัติเอาเดี๋ยวผมจะตัดให้ดูทำว่าเวลาน้ำแห้งเนี่ยมันจะตัดไหมผมก็จ้างคนอื่นถ้าไว้ใจผมก็จ้างผม
ถ้าไม่ไว้ใจของเรา
ไม่พุ่งไม่แรงไม่คิดตังค์ครับผมสโลแกนสวัสดีครับผมเจอกันอีกครั้งครับผมวันนี้วันที่10 สิงหา10 เมษายน 2563 วันนี้ทางเราก็ได้มีโอกาสมาติดตั้งโซล่าเซลล์นี่อำนาจโซล่าเซลล์เนาะลืมบอกชื่ออำนาจโซล่าเซลล์เนี่ยช่างอำนาจคนเดิมเนี่ย วันนี้เราได้มาติดตั้งโซล่าเซลล์นี่ที่บ้านทับลัง อำเภอพระทองคำจังหวัดนครราชสีมาอย่างชุดนี้ก็ติดระบบดูดน้ำบาดาลโดยใช้พลังงานแสงอาทิตย์ในดูดอันนี้ใช้แผงโซล่าเซลล์เนี่ย4แผง แผง mono 340 วัตต์ยี่ห้อมูลเลอร์ผมบอกไว้ก่อนนะผมขายยี่ห้อมูลเลอร์ยี่ห้อเดียว ครับอาจจะมี ช่วงที่ผ่านมาขาดตลาดไปบ้างแต่ตอนนี้ของได้นำเข้ามาเยอะคือ น่าจะขายได้ถึงปีใหม่แล้วครับผมปั๊มน้ำเนี่ยเราใช้ของโจได ของโจไดอย่างเดียวของผมจะขายของโจไดอย่างเดียวนะครับผมถ้าเป็นผมรับติดตั้งเนี่ยของโจไดอย่างเดียวอย่างตัวนี้ก็น้ำไหลเนี่ยให้ดูน้ำไหล นี่ตัวนี้น้ำไหลนะตอนนี้ไม่มีแดดเลยนะครับนี่นะให้ดูเป็นเมฆฝนครึ้มฝนจะตกนะครับเนี่ย ฝนจะตกเนี่ยให้ดูเลยบริเวณนะไม่มีแดดนะครับเย็นจ้อยเลยครับแต่ฝนจะตกด้วยนะตอนนี้นะ เนี่ยตอนนี้เป็นเวลา บ่ายสามเกือบบ่าย 3 โมงแล้ว เป็นเมฆฝนบางคนอาจจะถามว่า โซล่าเซลล์ไม่มีแดดไหลไหม ไหลครับผมเนี่ยแต่มันก็จะไหลน้อยหน่อยมันก็ไม่ไหลแต่ถ้าบางทีถ้าแผ่นเราไม่ได้ตัว submerse เราไม่ได้เนี่ย อุปกรณ์เราไม่ได้เนี่ย บางทีมันไม่ไหลเลยนะครับเนี่ยตอนนี้หยุดเลยน้ำคุณจะเอาน้ำล้างขี้ก็ไม่มีจะล้างนะครับแต่ถ้าของช่างอำนาจโซล่าเซลล์ยังรับประกันเหมือนเดิมว่า มีน้ำไปล้างขี้ครับผม <laughs> พูดกันแบบบ้านนอกบ้านนอกเนาะอันนี้ครับผมนี่คือน้ำไหล อันนี้เดี๋ยวจะพาไปดูใกล้ๆนี่ผมจะพามาดูกล่องควบคุมชุดปั๊ม อันนี้ตัวนี้ก็ทำแบบลูกทุ่งหน่อยพอดีเจ้าของจะมีเถียงนาอยู่แล้วก็ติดเถียงนาเลย ไม่ต้องยุ่งยากอันนี้ก็คือกล่องควบคุมชุดปั๊มน้ำเนี่ยของโจได ปั๊มตัวนี้750 วัตต์ DC brushless เนี่ยเดี๋ยวจะมาเล่ารายละเอียดอีกทีอันนี้ผมก็จะลงการฟ้าผ่าเบรกเกอร์ DC เข้าตู้ control ของการฝนให้เรียบร้อยเนี่ย ตอนนี้ไม่มีแดดเลยนะครับเนี่ยตอนนี้น้ำไหล อาจจะทำมาพามาทำความรู้จักกับพี่เจ้าของพี่บอกชื่อเขาหน่อยเร็ว
ชื่อบูครับ
อยู่ไหนอำเภอไหนบอกนะ
อยู่ บ้านโนนสง่า ตำบลทับลังอำเภอพระทองคำจังหวัดนครราชสีมาครับ
เบอร์โทรฝากเบอร์โทรหน่อย
เบอร์โทร 0830492977
ตัวเก่านี่ใช่ยังไงพี่เราเขาหน่อยตัวเก่าใช้ submerse ไฟฟ้าเนาะ
ตัวเขาใช้สมมติไฟฟ้าตัว
ใช้เครื่องปั่นไฟ
ใช้เครื่องปั่นไฟ
บอกเขาเลยระหว่างเครื่องปั่นไฟกับ submerse ของผมโซล่าเซลล์750 วัตต์นี่อันไหนแรงกว่ากัน
ตัวนี้แรงกว่าเลยครับตัวโซล่าเซลล์นี่แรงกว่าหลายครับ
ครับอันนี้คำยืนยันจากผู้ใช้นะครับผมไม่ต้องฟังจากปากช่างเดี๋ยวจะว่าช่างขี้โม้อันนี้ติดตามตัวผมมานานยังพี่ติดตามมานานยัง
ติดตามมานานนะครับดูในเฟซมานานนะครับ
คุยดีชัดเจนเนาะของผมเนี่ยคุยชัดเจนก็แทกรุนแรงดี ครับคุยต้องเข้าใจกันง่ายๆนี่เดี๋ยวจะพาไปดูนี่อันนี้น้ำไหลนะครับตอนนี้ไม่มีแดดเลยนะครับเนี่ยฝนจะตกเนี่ย ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนี่ฝนจะตกแต่ของผมก็ยังทำให้ไหลได้ไม่ต้องแผงไม่ต้องเยอะปั๊มก็ไม่วัดไม่ต้องเยอะแต่คุณภาพของน้ำก็ ผมก็ว่าไม่แพ้ใครแล้วครับผมเนี่ยอันนี้คือเนี่ยเมฆครับเนี่ยเมฆก้อนเบ้อเร่อเลยฝนจะตก อันนี้ก็คือ submerse ตัวเก่าของแกเนี่ย submerse ไฟฟ้าเนี่ย แรงครึ่ง ตัวนี้แรงครึ่งนะครับผมเนี่ย เดี๋ยวจะพามาดู submerse ตัวเก่าของแกอันนี้ก็เป็น submerse ไฟฟ้าตัวเก่าแกที่ทางเราได้ดึงขึ้นมาเนี่ยตัวนี้ตัวใหญ่มากครับผมแรงสองแรงหรือแรงครึ่งลูกพี่ สองแรงสำหรับตัวขนาดนี้นี่ submerse สองแรงน่าจะสองแรงนะครับตัวขนาดนี้ตัวใหญ่มาก อันนี้แกใช้เครื่องปั่นอยู่ นี่ครับผมคำยืนยันจากผู้ใช้เลยว่า submerse 750 วัตต์ไหลแรงกว่า submerse ไฟฟ้า1แรงบางยี่ห้อเด้อเน้นเด้อบางยี่ห้อ เดี๋ยวจะคอมเมนต์มาด่าไม่อีกผมบอกไว้ก่อนบางยี่ห้อเนี่ยของโซล่าเซลล์ไหลแรงกว่าแน่นอนบางคนโทรมาสอบถามกันเยอะเลยว่า ปั๊ม submerse 750 วัตต์เนี่ยเปรียบเทียบเท่ากับ1แรงนี่ชาวบ้านเข้าใจแบบนี้เนาะแต่ความเป็นจริงไม่ใช่ผมปั๊ม submerse 750 วัตต์ DC brushless เนี่ยหนึ่งถ้าเปรียบเทียบแรงเท่ากับ1แรงจริงแต่คุณภาพที่ได้น้ำเนี่ยหมื่นกว่าลิตรไหลแรงกว่า submerse ไฟฟ้า2แรงบางยี่ห้อด้วยครับ บางทีไหลแรงกว่าแฟรงกินก็มี นี่ครับที่ไปติดตั้งมาที่เท่าที่เราได้สัมผัสและได้เห็นทางประสบการณ์ของผมเนี่ยก็คือไหลแรงเนี่ยจากคำผู้ใช้เลยว่าไหลแรงจริงอย่างตัวนี้ก็จะโทรมาสอบถามกันว่าหย่อนกี่ท่อนบ่อบาดาลบ่อนี้เนี่ยผมหย่อนไป36 เมตร เจาะจริง40เนี่ยครับผมเนี่ย หย่อน36แรงมากครับผมตอนนี้มันมีแดด นี่ให้ดูวันนี้ถ่ายดูแบบไม่มีแดด บางคนจะเข้าห้องน้ำล้างจานเดี๋ยวถ้าเราเรียกติดตั้งโซล่าเซลล์เท่านี้เราไม่ถูกเนี่ย บางทีไปติดตั้งตอนนี้ไม่ไหลนะครับเดี๋ยวยังตอนสภาพอากาศตอนนี้จะเอาน้ำล้างชามหุงข้าวนี่ไม่ได้นะครับผมซักผ้านี่ต้องร้อยแดดออกนะแต่ของช่างอำนาจโซล่าเซลล์เนี่ยผมยังรับประกันเลยว่า ยังไปได้อยู่ นะครับผมไม่พุ่งไม่แรงไม่คิดตังค์ครับผมสโลแกนของผมเนี่ยชุดนี้ผมติดตั้งอยู่ 55,000 บาท ทั่วประเทศไทยใกล้ไกลผมคิดตามอีกระยะทางอีกทีนึงรับประกันตัวปั๊ม2 ปี ครับผมชัดเจนมีปัญหาเปลี่ยนตัวเลยไม่ต้องซ่อมสวัสดีครับผม